สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมหลังพี่เป้าในช่อง หลังพี่เป้าพลอยเพชรหยกนะครับ แล้วก็ช่องคนเซียนบอลครับ แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ก็ พิมพ์คำว่าคนเซียนบอลเหมือนกันนะครับ ก็ติดตามได้ในสามช่องทางนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ท่านใดที่เข้ารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับ เมื่อเวลาอัพคลิป ก็จะได้แจ้งเตือนจะได้เห็นคลิปทันทีนะครับ ได้รับชมคลิป ได้รับทีเด็ด ก่อนใครนะครับ วันนี้ก็หยิบยกมาสามคู่ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่ เมษายนครับ ก็มีฟุตบอลลงทำการแข่งขันกันเยอะนะครับ ก็ลีกใหญ่ๆในยุโรป ลีกหลักๆก็ลงเตะกัน ครบนะครับ ก็ไปดูที่คู่แรกเลยนะครับ ก็จะลงทำการแข่งขันกันไวหน่อยนะครับ เป็นหงแดงครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสาริกาดงนิวคาสเซิลครับ ก็จะคิกออฟกันหกโมงเย็นนะครับ ตามเวลาบ้านเราครับ คู่นี้สถิติ head to head นะครับ ห้านัดหลังสุดที่พบกันเป็นลิเวอร์พูลครับ หงแดงชนะไปสี่ครั้งนะครับ แล้วก็ เสมอกันหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนห้านัดหลังสุด ของ หงแดงนะครับ เจ้าบ้านก็มีชนะสอง เสมอสองแพ้หนึ่งครับ นัดล่าสุดนี้ก็เสมอกับลีดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ผลงานช่วงหลังก็จะ drop ไปสักหน่อยนะครับ ก็จะหนักไปทางเสมอนะครับ เนื่องจากฟอร์มตกนะครับ ก็ แผงหลังก็ ผู้เล่นก็เกิดการบาดเจ็บนะครับ ก็ยังใช้ ผู้เล่น หน้าใหม่ ผสมผสานกันครับ ผู้เล่นที่เจ็บก็ยังเป็นหน้าเดิมๆครับ ก็เป็นเฟอร์จิลฟานไดนะครับ โจโกเมส แล้วก็มาติปครับ แดนหน้าก็คาดว่าน่าจะใช้ ซาร่าฟีมิโนแล้วก็มาเน่ครับ เป็นสามประสานคอยล่าตะข่ายครับ ส่วนสาริกาดงนิวคาสเซิลครับ ผลงานห้านัดหลังสุดก็มีชนะสอง เสมอสอง แพ้หนึ่งครับ นัดล่าสุดนี้เอาชนะเวสต์แฮมไปสามประตูต่อสองครับ ผลงานช่วงหลังก็เตื้องครับ ก็ดีขึ้นเยอะนะครับสำหรับสาริกาดงครับ ช่วงหลังก็ฟอร์มแจ่มครับ สภาพทีมก็ถือว่าสมบูรณ์ครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็คาดว่า ก็จะใช้ชุดเดิมนะครับ ที่เอาชนะเวสต์แฮมมานะครับ คู่นี้ทรงบอลเกตบอลก็ยังเป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลครับ ที่ยัง เหนือกว่าครับ ถึงแม้ฟอร์มช่วงหลังจะ drop ลงไป แต่เกมนี้ได้เล่นในบ้านในสนามเหย้าตัวเองครับ ก็ผู้เล่นหลายคนก็จะเริ่ม ปรับในแผงหลัง เซนเตอร์แบ็กเซนเตอร์ฮาล์ฟ ก็น่าจะปรับเข้าทีมได้นะครับ ก็ยังคาดว่า หงแดงก็น่าจะเอาชนะ นิวคาสเซิลได้นะครับ เนื่องจากนิวคาสเซิลถึงแม้ฟอร์มจะดีแต่ก็ยังไม่สม่ำเสมอนะครับ โดยเฉพาะเกมนอกบ้าน แล้วก็มักจะเป็นของแสลงของนิวคาสเซิลนะครับ เมื่อเจอกับลิเวอร์พูลทีไรก็จะ พลาดท่าให้กับลิเวอร์พูลตลอดครับ คู่นี้ฟันธงเชียร์ลิเวอร์พูลนะครับ สกอร์ก็ สามศูนย์ ครับ เป็นลิเวอร์พูลครับ เปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไป สามประตูต่อศูนย์ครับ ไปต่อที่คู่ที่สองครับ ก็ข้ามฟากไปที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างครับ เป็นคู่ระหว่างไมนซ์นะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับ คู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันคิกออฟกันในเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับ คู่นี้ผลงานการพบกันห้านัดหลังสุดนะครับ เป็นเสือใต้นะครับ บาเยิร์นที่เอาชนะได้หมดทั้งห้าครั้งนะครับ ส่วนทางฝั่งไมนซ์นะครับ เจ้าบ้านก็มีชนะสามเสมอสอง นัดล่าสุดก็เอาชนะเบเมนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนผลงานห้านัดหลังสุดของเสือใต้นะครับ ก็มีชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับ นัดล่าสุดก็เอาชนะเลเวอร์คูเซ่นไปสองประตูต่อศูนย์ครับ คู่นี้ก็ยัง เป็นบาเยิร์นครับ ถึงแม้แนวรุกจะขาดกองหน้าตัวเก่งอย่างเลวานดอฟสกี้นะครับ ที่มีอาการบาดเจ็บครับ แต่ก็ยังเชื่อว่าน่าจะบุกมาเอาชนะไมนซ์ได้ครับ เนื่องจากไมนซ์ จะมีเกมรับค่อนข้างไม่ดีนะครับ ถึงจะไม่มี ขออภัยนะครับ บาเยิร์นถึงจะไม่มีเลวานดอฟสกี้นะครับ แต่ก็ยังมีตัวเลือกในแดนแดนหน้าที่ทดแทนกันได้นะครับ สกอร์ที่คาดก็ หนึ่งสาม ครับ เป็นไมนซ์นะครับ ที่เปิดบ้านแพ้กับบาเยิร์นมิวนิกไป หนึ่งประตูต่อสามครับ คู่นี้ฟันธงเชียร์บาเยิร์นมิวนิกครับ ก็กลับมาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ก็คู่ห้าทุ่มครับ เป็นเวสต์แฮมนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ สิงห์บลูน้ำเงินครามเชลซีนะครับ ก็เป็น คู่นี้ก็คิกออฟกันห้าทุ่มครับ ผลงานห้านัดหลังสุดนี้ก็จะผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับ เป็นทางฝั่งเวสต์แฮมนะครับ ก็ชนะไปสองครั้งนะครับ แล้วก็เชลซีชนะสองครั้งครับ แล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนผลงานห้านัดหลังสุดของเวสต์แฮมนะครับ ก็มี ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับ ส่วนทางฝั่งเชลซีนะครับ ผลงานห้านัดหลังสุดก็มีชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับ คู่นี้ ผลงานดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ โดยเฉพาะเวสต์แฮมนะครับ ปีนี้พวกเขาทำผลงานได้ดีมากครับ มีลุ้นท็อปโฟร์มีลุ้น ไปเล่นถ้วยยุโรปครับ ส่วนทางฝั่งเชลซีนะครับ ก็ผลงานดีเช่นกันนะครับ คู่นี้เจอกันทีไรก็มักจะจบลงด้วยผลเสมอกันครับ ก็ เวสต์แฮมปีนี้เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งมากครับ ส่วนเชลซีแผงหลังก็ค่อนข้างเหนียวนะครับ คู่นี้น่าจะจบด้วยผลเสมอแบบมีสกอร์ครับ สกอร์ที่คาดก็ หนึ่งหนึ่ง ครับ เป็นเวสต์แฮมนะครับ ที่เปิดบ้านเสมอกับเชลซีไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คู่นี้เชียร์เวสต์แฮมนะครับ สรุปสามทีมที่มาฝากเพื่อนๆพี่น้องในค่ำคืนนี้นะครับ เป็นลิเวอร์พูลครับ เวสต์แฮม แล้วก็ บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยครับ ก็อย่าลืมนะครับทีเด็ดในกลุ่มไลน์ ก็ค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละหนึ่งร้อยบาทครับใครสนใจอยากได้ทีเด็ด ก็แอดไลน์มาได้นะครับเข้ามาใช้บริการกันได้ครับ แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ